วัสดีค่ะ มื้อนี้เราไปไหว้ไปหลวงพ่อโสธรค่ะ ไปเอ็ดบุญ พอดีวันเกิดค่ะ อย่าไปเอ็ดบุญไหว้พระค่ะ ไปหลวงพ่อโสธรค่ะค่อยต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาชมยาใจสาวภูไทค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะจ้าเป็นความกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวไปไหว้พระหลวงพ่อค่ะหลวงพ่อโสธร ต้องขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ อีกเทื่อนึงค่ะ เดี๋ยวไปไหว้ไอ้พระค่ะค่อย <laughs> พอดีวันเกิดค่อยอยากไปเอ็ดบุญนะจ๊ะ วันเกิด 46 ค่ะ 46 ปีแล้ว แก่ แก่ไปอีกปีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปไหว้พระหลวงพ่อโสธรกันค่ะ หลวงพ่อโสธร สวยๆอ่ะ
ซื้อที่ถวายหลวงพ่อ
วันนี้มาไหว้พระหลวงพ่อนะคะ
100 บาท
อันนี้คุณป้า ป้า
คุณธีรพัฒน์ชัยสิริธีรพัฒน์ชัยสิริชัยยา
มาไหว้หลวงพ่อ มาไหว้หลวงพ่อกัน วันนี้วันเกิดมาไหว้หลวงพ่อกันนะคะ
ชัยยะทำบุญซื้อที่ถวายหลวงพ่อ100 บาท
หลวงพ่อโสธร อันนี้คุณป้ากำลังติดนี่อยู่ค่ะ คนเยอะมาก
เธอถ่ายวิหารเธอก็ส่งให้เราไง
เออสวยดีเนาะ
หนักนี่หว่า
มาหลวงพ่อโสธรนะคะ มาทำบุญ มาทำบุญวันเกิดค่ะ สวยมากเลย ทำบุญวันเกิด ทำบุญครับ คนเยอะ รถก็เยอะ คนเยอะ รถก็เยอะนะคะ
เนี่ยถ้าเราขับถ้าเราข้ามนะมันจอดให้เราข้ามเนี่ย
คุณป้ามา ไปรอข้างหน้าได้ไหมอ่ะหรือไงพ่อ
ใช่เราจะคอยตรงนั้นแหละ
มันเลี้ยวไม่ได้พี่ยามันต้องไปทางโน้นอ่ะ ออกมาต้องไปทางโน้นอ่ะ
นี่คุณป้าพี่เดมา น้องไอซ์มา
ไม่ก็ออกนี้ก็ได้
มาครบหมดเลยค่ะ
วันนั้น
มาครบหมดเลย
เราเหมารถมาเรายืนคอยตรงนั้นมันก็มารับเรา
อ๋อพี่จบแล้วออกมาแล้วก็มาขวาได้อยู่
เดี๋ยวเราก็ไปหากลับมา
ได้
ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมไปกับพี่จบนะ
เออ
ป้ารอพี่ยารอจากนี้ใช่ไหม
โอเคค่ะ
นั่นแหละ
แถวนี้ได้
คอยตรงนี้แหละ
รอจุดใหญ่ๆตรงเนี้ย
อันนี้คุณป้า
ตรงละครลำเนี่ย
ATM เนี่ย ATM อ่ะ
แล้วตรงไปได้ตัว ATM
คุณป้าโซเลกันอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาวัดหลวงพ่อค่ะ มาทำบุญ ทำบุญวันเกิด ทำบุญวันเกิดนะคะ สวยมากเลย คนเยอะอยู่นะคะ รถติด มาวัดหลวงพ่อทำบุญวันเกิดค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งกี่ใบคะ
ก็มาขายหวยแล้วเรากลับบ้าน
ซื้อไปกี่ใบ สองใบ
ขา
นะคะ ขนมชิฟฟ่อน ขนมชิฟฟ่อนค่ะ อันนี้ร้านปูกับเอนะคะ ขนมเยอะมาก ขนมเยอะมากเลยค่ะ
มันไม่อยากเรากินได้ครบ
มีเค้กด้วยน้องไอซ์ เพราะว่านี่น่ากิน
เออซื้อไปว่า
น่ากิน
ซื้อดิ
เขาขายยังไงไม่รู้
แบ่งกันกิน ถามเขาดิ
อันนี้ขายไงคะ พี่คะ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่คะไอเค้กอันนี้ค่ะ 300อ๋อ นี่ก็เยอะแยะเลย อันนี้150 150น่ากินมากเลยอะ แล้วอะไรอีก
เควานิลาหนึ่งฟองแล้วนะคะ
ได้นี้ อันนี้มีน้ำด้วยค่ะ
มีน้ำมะพร้าว
น้ำเยอะแยะเลยอ่ะ น่ากินมากเลยปูกับเอค่ะ
อันนี้ให้การสักอัน
น้องไอ้น้ำอะไร อัน
อันนี้อะไรอัญชันปะ
นี้น้ำอะไรคะ
นี่เหรอ ก็แม่
เหรอ ไม่รู้
อันนี้น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวที่บ้านมี
อันนี้ป่ะอัญชันนะ
น่ากิน ได้ขนมมานะคะ ได้มา2กล่อง ปูกับเอ อุ้ยตาย น้องไอเปิดยังไงอะ ได้มา2กล่อง ปูกับเอค่ะ อันนี้อะไรนะน้องไอ
ขนมเค้ก
<coughs> โอ๊ยโทษทีค่ะ มันมืดๆไงไม่รู้
ก็มันมืดมันย้อนแสงอะแล้วแม่เปิดแสง
อันนี้ มะพร้าว ไอ้มะพร้าวไอ้ฝอยทองเนาะ มะพร้าวฝอยทอง นี่ช็อกโกแลตอะไรไม่รู้น้องไอเขา มีแค่นี้แล้วค่ะ ไปวัดหลวงพ่อมา มีแค่นี้แล้วค่ะ